ดินเป็นปัจจัยสำคัญของระบบการเจริญเติบโตของต้นไม้ ถ้าดินดีสักอย่างทุกอย่างก็ไปได้ดี ใช้เพียงนิดหน่อยนะฮะ ตัวนี้จะแตกตัวไว แล้วก็จะเข้ากับเนื้อของอนุมูลน้ำได้เห็นไหมครับ ลาดลงตามโคนต้นไม้
ที่ผมดูในคลิปวิดีโอไอ้ที่รากเยอะๆเนี่ยไอ้ตัวนี้แหละใช่ปะ
ใช่ลอง
ผมก็ถูกใจเพจอยู่ ดินดีอะระเบิดดินอะ
ไม่เกินสิบวิฮะเรียบร้อย
ในสภาพดินบางทีตอนนี้มันเริ่มจะแน่นตัวแล้ว ลักษณะคล้ายๆดินจะเหมือนสภาพ พอได้รับสารตัวนี้เข้าไปแล้วจะทำให้มันดินร่วนโป่งขึ้น อันนี้คืออินทผลัม ซึ่งเราปลูกลงดินไปครึ่งปีที่แล้ว ตัวนี้เป็นอินทผลัมที่ได้มาจากการทำเนื้อเยื่อ อ่า ทีนี้ตอนนี้ปรับได้นะฮะ
ดีกว่าฮิวมิกอีกเนี่ย
มาดูฮิวมิกก็ต้องก็ต้องหักอะมันถึงจะแตก นี่คือผลิตภัณฑ์ดินดีนะครับ ผสมกับน้ำมันแตกง่ายมากเลยท่านผู้ชม
สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือว่าผลิตภัณฑ์ที่ใช้กับดิน สามารถทำให้ดินเกิดมีความสมบูรณ์ มีความร่วนซุย มีแร่ธาตุ มีธาตุอาหารพร้อมเนี่ย ถือว่าประสบผลสำเร็จไปแล้วหนึ่งส่วน